เดี๋ยวนำเสื้อผ้าไปใส่เตาอบก่อนนะคะ เตาอบธรรมชาติ นั่นก็คือแสงแดดนั่นเอง ได้มาฟรีไม่ต้องซื้อหาค่ะ เตาอบชนิดนี้ ตากอะไรก็แห้ง อบอะไรก็แห้ง มะม่วงเราก็เอาเข้าเตาอบธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือแสงแดดนั่นเอง ได้มาฟรีค่ะ เตาอบชนิดนี้ ลมก็แรง ลมก็ฟรีค่ะ ลม อากาศบริสุทธิ์ก็ได้มาฟรีไม่ต้องซื้อหานะคะ ใครบอกของฟรีไม่มีในโลก บ่แม่นเด้อ กล้วย ถ้าอยู่ในเครือก็จะยังดิบอยู่ แต่ถ้าตัดแล้วก็จะสุกไวขึ้น เนี่ย ถ้าตัดออกจากหวีจากเครือนะคะ กล้วยจะสุกไวมาก ทีนี้ถ้าเรากินไม่ทันเราก็จะขาย แต่ถ้าไม่ได้ขายยังสุกเต็มเครืออยู่อย่างนี้ เราก็มีวิธีแปรรูปนะคะ โดยเตาอบธรรมชาติของเรา นี่คือการแปรรูปของกล้วยที่กินไม่ทันนะคะ มันสุก มันงอมแล้วกินไม่ทัน ตากเลยจ้า เข้าเตาอบธรรมชาติเลย เตาอบที่ไม่ต้องซื้อหา ถ้ามีน้ำผึ้งราดยิ่งอร่อยนะคะ